สวัสดีค่ะ เราไปดูภายในกันนะคะ ภายใน สถานีรถไฟฟ้านะคะ ทางเข้าค่ะ ทางเข้าคูคตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ภายในโดยรอบๆนะคะ เข้ามาก็ ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกก็จะ ยังจะนั่งฟรีอยู่ค่ะ ถึงสิ้นเดือนธันวาหรือไงนี่แหละค่ะประมาณว่านะคะ ถ้าบอกผิดก็ขอโทษด้วยค่ะ นั่งฟรีถึงไหนก็ไม่รู้อีกค่ะ มีตรงช่วงตั๋วโดยสารนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ ภายในนะคะ ภายใน ที่ขายตั๋วรถไฟฟ้า BTS สภ.คูคตค่ะ
ทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ได้ตั๋วฟรีมาแล้วค่ะ
-19 และดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารที่มาใช้บริการ
ตั๋วฟรีช่วงนี้นั่งถึงหมอชิต ถึงวันที่ 1 ค่ะ 1 มกรานะคะ
ผู้โดยสารทุกท่านควรสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า
นี่ค่ะตั๋วฟรีด้านหน้าด้านหลังนะคะ
และตลอดเวลาใช้บริการ รอใช้บริการขบวนถัดไป ในกรณีที่ผู้โดยสารในขบวนรถมีจำนวนมาก
นี่ค่ะ ตร
BTS
งไอ้นี่แหละค่ะ ขึ้นมาตร
สะอาดมือให้ผู้โดยสารทุกท่าน และ
งที่รอรถแล้วค่ะ นี่ค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ รางรถไฟฟ้า BTS สีเหลืองๆค่ะ นี่นะคะ รางรถไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวหมอชิตด้วยกันนะคะ ไปฟรีค่ะ นี่ค่ะ ตั๋วฟรี ตั๋ว BTS ฟรีนะคะ ไปกลับเลยค่ะ รถมาแล้วค่ะ รถมาแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปเที่ยวหมอชิตกัน นี่ค่ะ ภายในรถนะคะ ต้นทางเลยค่ะ ภายในรถต้นทางเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมอชิตนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ